รายการวาไรตี้ภาพยนตร์นะ ที่จะให้ข้อมูลในเชิงลึกกับท่านผู้ชมทุกคนเลยครับ และผมกิตนนท์บุญยสมิทธิ์เป็นผู้ดำเนินรายการ
มัตมอนัสนาจังกะทุมาอิโกสลาสลากุรามะกะสุกะปะกะดะสุเอสอีปิกสุโคบิสุปิดิสุยาสิฟังบอกโกไม่ดีเฟสไม่เฟิร์ดิชโนเมื่อไม่เตกบบูไอดิบาและสุคือนานาสนุกสนุกสุขปีบ้านที่ก็ขวบพี่เฮสโก้เราตามร่างใส่ใจชูอาจีอาเจียกุภาอยากเข้าสู่ที่ใหม่ที่เรื่องของเรายาสีฟันสองพิจุดารางวัลเหรียญทองพิสูลิส กาศในเวเดอร์ที่สอง
สวัสดีครับไม่ชมและสู่รายการ สวัสดีครับไม่ชมและสู่รายการคมพาหนังครับเป็นรายการวันที่5กันยายนที่สร้างสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับมาสู่รายการคุ้มพาหนังครับเป็นรายการวันที่5กันยายนที่สร้างกับอุทุกงของเวตาบุญเนสนิ สวัสดีครับผู้ชมและสู่รายการคุ้มพาหนังครับเป็นรายการวันที่5กันยายนที่สร้างกับทุกคนของเชยุทธก้องแก้วอีกเช่นเคยน้องสิงห์ชาแนลนะครับทุกวันอันนี้มาที่ฝ่ายนี้นะครับในวันนี้เวตามุสนิติคลากิติอวดนะครับเวตามุสนิติอวดนะครับ ในช่วงแรกนะครับก็หัวข่าวของงานสิบพินนะครับไปฟังในหน้าเลยครับ ดูที่มีมิทยาไปฟังอะไรได้เองนะครับ เรื่อง S O No ฟังกันได้นะครับ
ต่ก็คือคุณมินมิชยาจะเป็นหญิงกับตากยิกดอกเออแม่ เธอจากละครที่ความนิยมในปัจจุบันอดีตนะครับ และส่วนละครเรตติ้งละครที่มากสุดในประเทศไทย ในเรื่องนางฟ้านาเคลียล่าสุดจริงๆเวียสกเดวัตและเรื่องล่าสุดนะครับจากละครคุณหนูเทวดานะครับคุณหนูล่าสุดจริงๆจากละครเรื่องคุณหนูให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ ล่าสุดจริงๆแห่งการละครชื่อว่าเนละครเรื่องปิ่งอนง และล่าสุดจริงๆในละครเรื่องเนล่าสุดขอฟ้าล่าสุดก็ข้ารถแซ่ตาสนุกสนานที่กลางเข้มข้นนะคะเอ็มพี่มีนิชยาจากละครนางเรื่องนี้นะคะจากละครร่างสื่อละครร่างอายทองร่างสายทองเมื่อปีที่ผ่านมานอกจากนางเรื่องนี้ยังมีที่จะละครเรื่องนิชยาจากละครสองมารีล่าสุดจากละครเรื่องว่าล่าสุดนะคะแต่ละครสกายทีพอร์ต อาคารของคนคานเรตติ้ง อาคารเรตติ้งถล่มทลายจากละครล้นหลามนะครับ โอเคนี้ยังดีนะครับ อาจจะละครรางทิพย์จากละครเรื่องนี้แต่ละครเรื่องสองอารีแต่ละครเรื่องร้อยสีปอด และละครชื่อบ้างแห่งปี 2009 ละครเรื่องละกะละแสดอกแรกละกะกับตุ๊กตาผีจากก็คือคุณมินนิชยาจากละครพื้นบ้านแห่งปีนครบ้านบัวทองเมื่อปี 2552 ครับ มีจากละภาพยนตร์ชื่อว่าความรักกับความนางร้ายล่าสุดคุณอาเลเจียเด็กในการวาดรูปและก็เจียพองและมากมายโอ้โหสนุกสนานนะครับ เห็นล่าสุดนะครับแต่ครับช่วงนี้เบ็ดแรกกันสีปีโนอยู่ไปฟังกันได้เลยครับโฆษณาตัดยาสีฟันซอฟซีจุลาลาสีฟันซอฟซีซ่ารีโซอดีตเหนือปัจจุบันล่าสุดจริงๆเห็นมินนิชยาจะเป็นที่ยิงรักกับที่กอกแม่ก็คือหนุ่มมินนิชยาเนชการุณรีน ได้ยาที่ช่วงใหม่ช่วงเกิดกล่องนะครับช่วงกล้องส่งผีนะครับโอ้ยตายนะครับ
คุณผู้ชมที่
ผู้ชมในการรับชมช่อง 7SD สามารถแจ้งกับที่บุ๊กเฟซบุ๊ก CSJSD เมื่อในการรับชมนะครับ ช่วงรับชมบุ๊กฟอร์ไดชมมุมผนังเมีย2018
ช่วยไม่ได้
มันก็ได้ล่าสุดจริงๆครับ ครับ โอ้โหนะครับดูจริงๆครับ ล่าสุดจริงๆเห็นผีนะครับจริงๆ นะครับแล้วก็ดูจริงๆเห็นผีหลอกนะครับเห็นนะครับ ครับ ให้ดูจริงๆว่านะครับผีหลอกนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ดูตรงอ่ะครับโอ้โห
อยู่กับคุณศรีสุภาธรรมาวุฒิ
คมผนังเสื้อสีอะไร
และล่าสุดวันนี้พบกับคุณสุริยา
แต่ครับไม่ดู
วันนี้ข่าวแรกเราไปดูเหตุการณ์ดวลหมัดอย่างดุเดือดกลางลานจอดรถไปรษณีย์เลยนะคะซึ่งจุดเริ่ม
ครับ ล่าสุดนี่ครับ
ของการแซงคิวค่ะหนุ่มวัย 44 ปีไปเตือนคู่กรณีเห็นอีกฝ่ายพยายามจะแซงคิวระหว่างที่ผู้คนกำลังเข้าแถวรอส่งพัสดุกันอยู่เตือนเสร็จก็คิดว่าเรื่องราวจะไม่มีอะไรทำธุระเรียบร้อยก็กำลังจะออกมาที่ลานจอดรถปรากฏว่าทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งในลานจอดฝั่งคนแซงคิวขึ้นรถเก๋งพยายามจะขับมาชนจักรยานยนต์ของคนที่ไปเตือนนะคะสุดท้ายต่างฝ่ายต่างลงจากรถมาเปิดฉากชกต่อยกันชุลมุนมีกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เนี่ยค่ะจะเห็นชายคนขี่รถจักรยานยนต์ได้ขับหลบรถเก๋งที่พยายามพุ่งชนก่อนที่คนขับรถเก๋งก็เปิดประตูลงมาชกหน้าคนขี่จักรยานยนต์เลยนะคะเกิดการดวลหมัดอย่างดุเดือดกลางลานจอดรถนี่แหละค่ะ
น่าเอ็นดูน้องสิงเอ นะครับ คุยกับเอสซีวันที่ เล่นมุกเอและการทุ่มผมผี
ต่อมาพนักงานส่งเอกสารที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้ามาห้ามทั้งสองฝ่ายโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวานนี้ที่ไปรษณีย์ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีชายอายุ 44 ปีซึ่งเป็นคนขี่จักรยานยนต์ที่ถูกชกเปิดเผยว่าผู้ตายนี้ไปส่งพัสดุที่ไปรษณีย์
อ้าวไม่ขอ
และเครื่องกดบัตรคิวเสีย ทุกคนก็เลยมาเข้าแถวรอจำนวนมาก
ครับ แล้วก็ดูจริงๆเห็นว่านะครับ
ระหว่างนั้นมีชายอายุประมาณ 50 เข้ามาแถวคิวเขาก็เลยไปกระซิบเตือนแล้วบอกให้ต่อคิวชายคนนี้ก็เลยออกจากแถวไปแต่แล้วย้อนกลับมามองหน้าอีกครั้งตอนแรกยังไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องค่ะจนกระทั่งขี่รถกลับบ้านก็มาถูกชายคู่กรณีขับรถเก๋งพยายามพุ่งชนแล้วยังลงมาชกหน้าอีกด้วย
ก็ดูจริงๆว่าบุฟโฟไลนะครับ เห็นนะครับโอ้โหนะครับ ครับถ้าดูจริงๆว่านะครับ ถ้าดูจริงๆ นะครับ ถ้าดูนะครับเพลงไอ้ส่งผีเนี่ยผมนะครับ เบสแรกนะครับที่เห็นว่านะครับ โอ้โหนะครับ ครับ
ชนพี่ป่ะ
แล้วก็ดูจริงๆว่านะครับส่งผีเนี่ย นะครับ ครับ ซีนเนี้ยนะน่าดีนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสภ.
นะครับ ให้ดูจริงๆว่านะครับตึงเลย
รัตนทิเบศมาตรวจสอบและทั้งสองฝ่ายได้สงบสติอารมณ์พูดจาปรับความเข้าใจกันโดยไม่ติดใจเอาความเจ้าหน้าที่ก็ให้ขอโทษกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปค่ะ
นะ ส่วนที่เห็นจากอาการนะครับอันนี้
นี่เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนะคะอันนี้เป็นลักษณะของการยกพวกไปรุมทำร้ายเลยค่ะคุณผู้ชมกรณีนี้เนี่ยผู้ที่เสียหายก็คือเจ้าของบริษัทเฟอร์นิเจอร์ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนค่ะไปรุมทำร้ายเขาสาเหตุเนี่ยมาจากว่าทางเจ้าของบริษัท
ทรงผมผีนี่มันตัดไปสักครู่นะครับ เห็นว่าตัดสักครู่เดียวก็ชงออกแต่ก็ คุมทันหนังแป๊บนึงครับ นะครับ แล้วดูจริงๆว่านะครับพี่เห็นว่าครับ
ไปต่อว่าไปตักเตือนค่ะอีกฝ่ายนึงเนี่ยมีการไปปัสสาวะใส่กำแพงของบริษัทนะคะทีนี้คนในฝั่งของคนที่ถูกเตือนเนี่ยไม่พอใจ
ครับ เห็นล่าสุดนะครับ
ยกพวกไปรุมทำร้ายเขาค่ะเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้ด้วยนะคะ
เห็นนะครับโอ้โห พี่ครับ
เนี่ยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าบริษัทเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งนะคะที่ซอยด่านสำโรง 10 จังหวัดสมุทรปราการค่ะจะเห็นชายเสื้อแดงเนี่ยเขากำลังเดินวนไปวนมาอยู่หน้าบริษัทนะคะจากนั้นค่ะก็มีชายเสื้อเทา
ครับ วันที่สเปนเซอร์ใจดีก็ขอบคุณครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เดินออกมา
โอ้โห
ด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเสื้อเทาๆดำๆเนี่ยนะคะ
นี่ครับโอ้โหนะครับ เปิดแผ่นป้ายอยู่ 6แผ่นป้ายนะครับยังเล่นมากกว่า 100 บาทนะครับ 6แผ่นป้ายถูก
ออกมาคุยด้วยจากนั้นค่ะมีวัยรุ่นชายอีก 4-5 คนที่เป็นเพื่อนของชายเสื้อแดง เดินมาคุยด้วยเหมือนกันก็ลักษณะมีปากเสียงกันค่ะ
หรือผิด ได้เลื่อนป้ายอยู่เพียง 6แผ่นป้ายได้จากเนสแฟเนคครับสุกกุใหม่
และระหว่างนั้นชายที่สวมเสื้อสีขาว เดินออกมาด้วยนะคะและมีวัยรุ่นหญิงสาวที่คู่กรณีค่ะ
จูจีอัจฉริยะถูกโลกรุ่นใหม่ที่เรื่องของใหม่
พร้อมกับพยายามพังประตูเข้าไปในบริษัท
<laughs> สเปนเซอร์ใจนี้สนับสนุนใจเดียว
ไปทำลายสิ่งของแล้วก็รุมทำร้ายคู่กรณี
เต็มนะครับ เดสผู้สนับสนุน6แผ่นป้ายยังกับไปนี้เดสแฟนะครับสุกกุใหม่จูจีอัจฉริยะถูกโลกใหม่ที่เรื่องของเรา
โดยที่มีหญิงสาวที่มากับกลุ่มวัยรุ่นก็พยายามจะช่วยห้ามแต่ก็ห้ามไม่ได้นะคะ ตกใจก็มีผู้หญิงสูงวัยสองคนเข้ามาห้าม
บานเดชทาเดชเติงผืนนะครับในดอลลาร์สิ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดจึงต้องหยุดแล้วก็แยกย้ายเนี่ยค่ะ
ผู้ลงอัคคีเดอร์เซนขึ้น2 นาฬิกา แสงแจ้ส่งและใหม่ระหยีตุงและถั่วชิบเกลือ
จังหวะชุลมุนเลยนะคะ มีการ
สองวันต้องรองเลยและราศีวันบูเอสเฟสที่เฟสที่ชนกได้เฟก
ความในภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม จังหวะนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่
สชื่อนานานะครับจะเอ๋นะครับส่งมา
8 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโดยหลังเกิดเหตุผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนำภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรสำโรงเหนือนะคะโดยผู้เสียหายบอกว่า
สานะครับ นะครับ นะครับ
เหตุที่ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายเขาก็เพราะว่าไม่พอใจค่ะที่ถูกต่อว่าเรื่องมาปัสสาวะใส่กำแพงบริษัท
เห็นว่านะครับ
ไปว่าเขาครับผมว่าห้ามฉี่ที่นี่
เปี้ยนี้ครับแผ่นป้ายในนี้
มันเด็กไป ทำงาน
คาเด็ดดงยิงอ่ะเอ็นคาเด็ดดึงดึงครับเอ็น 150 นะครับ 1
ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เขาพูด นะครับ
2 2โอเค
เขาขอโทษ เขา
โอเคจ้า
แต่พอดีมีพวก แบบพวกพี่อะครับผมของเขาที่เขาไม่ได้พอใจ
โอเคครับ ที่ร้านเฟสกาแฟ
แล้วเขาก็พุ่งหน้าผมตลอดอย่างเงี้ยคีรับผมก็เลย
จูมาจ เจอรี่ และแจ็ค
มันเลยไม่ได้พอใจอะครับผมเขาก็มาเดินวนอยู่ที่คนหนึ่งผมไม่ว่า
และเวอร์บูคู่ ครับ
เขาจะมีอะไรคุยอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
พ่อเมียฝากนะครับ
ผมก็ออกมาคุยกับเขา
ช่วงนี้ปัสในนี้หมดกลาสปอนเซอร์ใจดีฟังกันได้เลยครับ
แล้วเขาก็ถามว่าเขามาคุยอะไร ผมว่า
เรื่องโดยเดสุแฟได้กักสู้กับกูใหม่ไทยก็ชีวิตคลิปกูต้าทุกชีวิตดึงไว้ตอนนี้รถสู่ USC น้ำมันปีติสมาท้องดึงมาตอนนี้เมื่อปีติสมาท้อง
โอกาสที่ชีวิตมาดีนะเอปลายนะ ร้อยละต่อลักติชุกระโกโก้สมัครใหม่กับเป็นหน่อไม้ดอต่อชุกระโกโก้ไว้ดอต่อที่ดียองคล้องอาสันตว่ามันอยู่โลกมีอาสุมาวัตนี้ไม่เป็นติสวาทอแต่ละแจ็คสองและใหม่แล้วปีตู่และถูกที่สุดสองมาใหม่ลองเลยจึงก็บานนั้นเจอรถเอสทุกอย่างจะสมัยกับดูน้องเนื่นใจชิลิคุรสบิสบีรี่นกนางน้อยอิงคสุชิลิคุก้าประชาหกรสชาติรสชาติชิลิคุก้าเกชา
เวลา
ไป ลีเบอร์ที่12รายลา
สวัสดีครับไม่ชงและสู่เวกา
ตัวมา
หมู่เฟซบุ๊กคนพันหนังที่คำว่าเฟซบุ๊กคนพันหนังที่ใช้สมาธินะครับ วิสัตนานะครับเสื้อ CN 1ตัวนะครับกระเป๋าเต้ซุปเปอร์กระเป๋าเต้ของคุณผนังวิจูแต่รีบูสลูกันแมวรีบูสและบาร์บี้เลเปอร์และก็เบเตอร์มาเซลหนึ่งโอนะคะ ผู้สนุนนะคะจากกติกาใหม่เกิด สู่กติกาใหม่ก็คือช่วง โฆษณากล่าวว่าจากกติกาอิทธิการบอกข่าวติบอกอิทธิการว่ารู้เจกับผู้ใช้จริงนะคะตลาดซิบุ๊กหรือกับที่อากาศเคดีโดนีเดอร์ที่12นาฬิกาไปเลยจ้า นะครับ เห็นว่า ในโลโก้สุดใจที่ Facebook คนพันหนังครับ ที่ว่าสุดใจที่ Facebook เลยตามวันนี้สวัสดีครับ วันนี้หมดเวลาของรายการคนพันหนังข้อผู้ชมรายการที่คือเนื้อเราทุกวันนี้อาทิตย์ไปได้ดันโยก็พงกลางวุฟอร์นะครับคุณนิกมาตรงนี้กับคุณไกด์กับพานาลีผู้คุณสุดในวุฟอร์ได้วันนี้วันนี้หมดเวลาของรายการคนพันหนังก็ผู้ชมรายการก็คือเนื้อเราทุกวันนี้ทางอาทิตย์ไปได้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แผ่นป้ายในนี้จ้า ไอ้น้าสิเจ้าเนตาแฟเนตาแฟนะครับ จากสู่กับคุณใหม่เนอะ โอ้ผิดเนี่ยเดี๋ยวดูที่เหลือ ชู 5G ไม่ใช่ สังวูต้องดื่น แคลรี่สแนปแจ๊สองลบใหม่นี่นิวนี่อาซิฟันบุบุคู่ นี่โอเค โอเคจ้าผู้สลับนี้ เห็นว่า ครับ นะครับวันนี้หมดกระดาษเพื่อเปิดป้ายนี้ครับสแนปแจ็คสแนปแจ็คนะครับ1 2นะครับสแนปแจ็คนะครับ1 2 3อ้าวโอเค ถูกใจจริงๆ อันที่สองเบอร์ฟูโก้ เดี๋ยวบอกว่าสามเดือนหนึ่ง เวนนาเกเรียสอง โอเคไปดูที่เหลือนะครับนี่กาแฟ เพื่อที่เดี๋ยวที่ดินของเรา เอาดูราวอื่นนะครับในราศีแล้วก็ นะครับ โอเคครับวันนี้หมดเวลาของรายการคุณผนังข้อคุณชวนรายการก็คือเรื่องหลอกทุกวันนี้นะที่ผลิตหนังจุกที่ชมกันมุกฟอแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ลืมนี้นะคุณใต้ราคานี้ผู้คุณจบในมุกฟออะไรนี้นะครับวันนี้เวลาของรายการคุณหนังข้อคุณชวนรายการก็คือเรื่องหลอก
ยสาร มายาชาแนล
ทุกวันคุณชวนรายการก็คือเรื่องหลอกทุกวันนี้ครับที่สวัสดีครับ
นิตยสาร เจาะลึกวงการบันเทิงความจริง เป็นกลางอย่างสร้างสรรค์ เผยทุกของวงการบันต้นฉบับของ ในเล่มคุณจะได้พบกับ และอีกหลากหลายมิติของข่าวสาร วางแผงแล้ววันนี้ อย่าลืมพบกันได้แล้วที่แผงหนังสือในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา อย่าพลาดความบันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณ
InfoSat HD
ว่านไปต่อ
1.2 รับชมช่อง HD ชัดกว่าใคร เต็มอิ่มช่องความคมชัดสูงกว่า 16 ช่อง ดูฟรี สารคดีคัดคุณภาพ การ์ตูนภาพยนตร์ซีและกีฬาครบ ทีวีดิจิตอลดาวเทียมในกล่องเดียวครอบครัว และเยอะ เล่นได้ทั้งไฟล์หนัง ภาพ เพลง เรียนเลย กล่องดิจิตอล HD TV ดาว InfoSat HD ติดตั้งง่าย ชัดInfoSat HD 1.2 รับชมช่อง HD ชัดกว่าใคร เต็มอิ่มช่องความคมชัดสูงกว่า 16 ช่อง ดูฟรี สารคดีคับคุณภาพการ์ตูน ภาพยนตร์ ซีรีส์เธอ ข่าวสารและกีฬาครบ ทีวีดิจิตอลและทีวีดาวเทียมในกล่องเดียว ดูได้กันทั้งครอบครัว เป็นมัลติมีเดียเล่นได้ทั้งไฟล์หนัง ภาพ เพลง ผ่าน USB กันเลย กล่องดิจิตอล HD ทีวีดาวเทียม อินโฟง่าย ชัดเวอร์
ข่าวดูข่าวเด่น รายงานสดทันที หากคุณที่ไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงมิติใหม่ของการรับรู้ข่าวสารผ่านมือถือ ที่ทำให้คุณได้รู้ข่าวแบบทันที และทันสถานการณ์กับบริการสมัครสารผ่านทาง SMS มาง่ายๆเพียงปลาย นิ้ววิธีที่ 1 พิมพ์แล้วส่งมาที่ 468 9266 หรือวิธีที่ 2 กัน 468 96600 โทรออกค่าบริการบาทเท่านั้น คุณเทิงที่ครบรถสดใหม่ การันตี โดยสถานีข่าวบัน24 ชั่วโมง มายาชาแนลบันเทิง 24 ชั่วโมง มายาชาแนล 7 และ นิตยสารยาชาแนล
วิธีสามมายาชาแนล แบบนี้เด้อความบันเทิงมายาชาแนลและถุงรางวัลจำได้ใหญ่ มันถูกโลกมายาวอร์ด2020เป็นใจกลางที่ระประชาชนคนใจและต่างประเทศโหวตโลการที่อีสานมายาชาแนลโดยการที่สูง20โหวตและที่ญี่ปุ่น2คะแนนที่จากที่โหวต455 889 450 5เมืองรักการโหวตตั้งแต่วันที่10ตั้งแต่ขวางหมดแรงรักการโหวตตั้งแต่วันที่1มิถุนายน3เมื่อการโหวตตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมหรือ10กุมภาพันธ์ หาสนุกขึ้นจางผ่านมายาชแนลเมื่อรักการโหวตตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมหรือ10ตุลาคมนี้เป็นต้นพระเหตุรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนมีเข้าชิงนั่นได้ก่อไปนี้ A01 A1 หมายเลขกาคุณเน่ A2 ป้านัชคองเคนีรัต A03 ยาย่ามุนัสดาสเกวัน A04 แมงเฮรานีแคมเปญ A05 มารีแอนสรัต A06 โรซาร่าสุขศรี A07 เธอกาเวียเคโฟเอ A08 พิมพินภาตั้งกาทากร A09 ไม่เฟิร์นที่ชนกเรื่องวิเศษไพบูลย์ A10 คุณนิสยากัชยาบุตรี ดูที่โบสถ์ได้ส่งต่อศาสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ในเรื่องราว ของรางวัล มายาวอร์ด2020เป็นจังเพื่อกันไหนในจากสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ผู้นำคณะการโหวตมายาวอร์ด2020ในวันที่ 20 เดือน 10 ปี 2020 เป็นจากอีซีเปเปอร์แต่ขนาดสนับดูคือแต่ได้ในที่เสพได้แต่ เพื่อสนุกจาก30คะแนนดิสิทธิ์นู่นนาตาดาราชุนดาราชุนแค่ที่4เป็นสายเซ็นเตอร์วันทุกอังคารที่ 20 มีนาคม ผ่าน30คะแนน20มนุษย์นาตาคุณมด30แรกคือจากขึ้นตะกูลาลาที่ชอบด้วยแต่นี้ถึงอาคารวัน2020ในวันที่ 20 มีนาคมเดือน 9ของรางวัลไม่ยาวกว่า2020ในวันที่ 20 เดือน 4 2020ถ้าไปในสัปดาห์ที่นิตยสารไม่ยากเจนบทกับนิตยสารนาสีใจเซเว่นเยไม่สาธิตช่องมายาเจน PSI ช่อง 44
มายาชแนล
Facebook อินสตา
สถานี